สวัสดีครับ อยู่กับ 360 Ongsa Fitness วันนี้ก็จะมาแนะนำลู่วิ่งของซุนหัวนะครับ รุ่นนี้ชื่อ X1 ตัวนี้อัปเกรดจากรุ่นเดิมก็คือสามารถเชื่อมแอปพลิเคชัน Zwift Run ได้แล้วนะครับลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก่อนนะครับ กดตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ดูรหัสเครื่องอย่างตัวนี้จะบอกอยู่ตรงนี้ ZWB0434 จะเป็นตัวนี้เชื่อมเรียบร้อยก็จะมีเสียงดัง หรือดูสัญญาณตรงนี้ก็ได้ครับบลูทูธ ก็จะขึ้นโชว์นะครับว่าเชื่อมต่อแล้ว เวลาเรากดเริ่มก็โอเค หน้าจอนะครับใช้งานง่ายๆนะครับผมปุ่ม start stop นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นความเร็ว speed บวกลบนะครับทีละ 0.1 แต่ถ้าเราชินกับความเร็วแล้ว หรือชินกับตัวลู่วิ่งแล้วกด 369 เลย อันนี้จะเป็น Quick Speed หรือความเร็วทางลัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของความชันนะครับ บวกทีละ 1 ระดับนะครับ มีโปรแกรมให้นะครับ กดโปรแกรมตรงนี้ปุ๊บขึ้น P01 หมายความว่าโปรแกรมที่ 1 ตัวนี้มีทั้งหมด 12 โปรแกรมนะครับ ปึ๊บปึ๊บสมมุติผมอยากเล่นโปรแกรมที่ 12 เขาจะถามเรื่องเวลานะครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้เลย เวลาตรงนี้ก็จะขึ้นตามนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็มีโหมดด้วยนะครับ กดโหมดหนึ่งครั้งเซตเป็นเวลา กดอีกทีนึงนะครับ จะเป็นในส่วนของระยะทางรวม วันนี้เราอยากจะวิ่งกี่กิโล ผมกดบวกเข้าไป กดอีกทีนึงโหมดปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแคลอรี่ อยากลดกี่แคล วันนี้ผมอยากลดสัก100แคล กดบวกค้างไว้ได้เลยนะครับ ก็จะบวกปื๊ดขึ้นไป พอถึง101นะครับ เราก็กดเริ่มสตาร์ท ในส่วนของมัลติมีเดียตัวนี้มีสายแจ็คมาให้นะครับ เสียบกับโทรศัพท์เพื่อเปิดเพลงออกทางลำโพงได้นะครับผม อันนี้ก็จะทำการ test วิ่งโชว์นะครับ ในส่วนของตัวแอป Zwift ด้วยเวลาเรากดเริ่มนะครับ 3 2 1ปุ๊บกดบวกความเร็วนะครับ ความเร็วที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็จะสัมพันธ์กัน อย่างตรงนี้ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็น 1 กิโลเมตรสมมุติผมกด 6 นะครับ เป็นเดินเร็วหรือวิ่ง jog นะครับ ความเร็วก็จะค่อยๆขึ้น ตัวนี้มอเตอร์ 2.5 แรงม้านะครับ สามารถปรับความชันได้แล้วด้วย ตัวนี้จุดซับแรงเป็นลูกยางนะครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เลย4จุดด้านละ2นะครับ แล้วก็มีลูกยางตัวเล็กอยู่ด้านล่างด้วย สำหรับตัวนี้ก็ยังสามารถพับเก็บได้ด้วยในกรณีคนที่ใช้งานในคอนโดนะครับ มีพื้นที่จำกัดหรือตัวนี้ขนาดค่อนข้างเล็ก สามารถใช้งานในบ้านได้นะครับ แล้วก็จุดซับแรงตัวนี้เป็นลูกยางแล้วนะครับ ลูกใหญ่ 4 ลูก 1 2 3 4 ฝั่งละ 2 รวมไปถึงลูกเล็กด้านหน้านี้นะครับ แบบนุ่ม เวลาลงเราก็เตะตรงสีส้ม ก็ถอยออกเลย เราเดินกลับสังเกตว่าเวลาพับครับหน้าจอจะไม่ติด อันนี้คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เราเดินไปเอาน้ำกลับมาก็ตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ก็พื้นที่วิ่งหน้ากว้างนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 42 เซนรองรับการใช้งานในบ้านได้เพียงพอแน่นอน ไม่จำเป็นต้องขนาดใหญ่เกินไป แนะนำให้ใช้ตามความเหมาะสมนะครับ